สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีครับพี่น้องกับบ่าวเฒ่าจะพามาตามตองวดเจลอตเตอรี่เด้อครับท่านผู้ชมกับงวดที่ผ่านมาครับแนวทางเจลอตเตอรี่เพิ่นครับคลิปแรกที่บ่าวเฒ่าลงไปครับ เด็ดจากนครพนมครับเพิ่นได้มาจากนครพนมเพิ่นให้มาเด่นศูนย์ห้าหกครับและเพิ่นย้ำว่าเน้นที่ศูนย์แล้วก็เพิ่นจับคู่ให้ศูนย์ห้ากับห้าหก
อ่าใส่พุ่นเด้
แล้วก็ศูนย์หกครับเพิ่นว่าเอา
อ่าใส่นี่
มาตามต่อน้ำเจลอตเตอรี่สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้พากันเฮ็ดหยังเนาะครับเจ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ย
โอ้ยเป็นซื้อป่ามานี่แหละค่ะ
ซื้อปลาเผามากค่ะกับ
ป่าเผา
ค่ะ กับตำบักฮงอีสาน
โอ้เป็นตาแซ่บ
ได้
บ้านเฮา
เนาะ
ได้มาและบ่จากนครพนมไหม
ค่ะได้มาแล้วแหม่เมื่อคืนนี่โทรไปหาโมรุ่นน้องเนาะอยู่หน้าแก่นครพนม
ครับ อืม
เพิ่นก็ว่าเด่นศูนย์คือเก่าเด้ค่ะบ่าวเฒ่ากับแม่หมู
โอ้ ครับ
ว่าเด่นศูนย์ได้อเอี่ยว่าสั่นื
อ ม
ศูนย์ยังบ่เบิดดอกว่าสั่นแต่ว่าสิอยู่ล่างอยู่บนเพิ่นก็บ่บอก
แม่นบ่ นี่ครับท่านผู้ชมครับ งวดที่แล้วครับ
เริ่มจับคู่เนาะ
เจลอตเตอรี่ครับผมคลิปแรกครับจากนครพนมที่เจ
ค่ะ
งวดที่แล้วเอิ้นผมจะเศร้ามาว่า
แมน
ได้เด็ดมาจากนครพนมครับเพิ่นว่ามาทุกงวด
ค่ะ ค่ะ
ครับเพิ่นให้มาเด่นศูนย์ครับหาหกคือว่าสามตัวนี้จับใส่กันเอาเพิ่นว่า
จับใส่กันเอาแต่ว่าก็ลืมบอกเนาะ
บ่าวเฒ่า บ่ได้เขียนศูนย์หกให้
เนาะเออศูนย์หกแมนอยู่ค่ะ
ดีครับ ศูนย์กับหกมานำกัน
คุณน่ะเจ้เอาแต่คุณว่าใส่
ครับ งวดนี้บ่พลาดเพิ่นให้มาคือเก่าบ่
เพิ่นก็ว่าเด่นศูนย์มาให้สามตัวคือเก่าค่ะงวดนี้งวดบางนึงเพิ่นก็ถืออยู่ดิ
สามตัวคือเก่า ครับ อืม
อังบ่ได้บอกว่าเราว่าจับคู่เฮาก็ประสานเอาเนาะ
เอา คือคือได้คือได้ยินข่าวว่าเจลอตเตอรี่กับหมานอยู่ตัว
หมานอยู่ค่ะหมานอยู่ได้น้ำเพิ่นอยู่ได้อยู่
เออ
อืม
ศูนย์หกเดือนวะครับ
ค่ะพ่อได้ซื้อขนมอีกละงวดนี้ก็เลย
อ่าครับผมเจลอตเตอรี่
ได้อยู่
จังหวานี่แหละครับ เพิ่นว่ามาแล้วเด้อบ่าวเถาว่าสั่นจากนครพนมคือเก่า
ค่ะ
โอ้ครับ
มาแล้ว เมื่อคืนนี่โทรไปก็เลยว่าโอ๊ยเบาเถาว่าตามให้ดูว่าสั่นกับแม่หมูก็เลยโทรไปหาน้องเขาไปเก็บเห็ดเมื่อก้อนนี่ก็เลยว่าได้ว่าจะได้เมื่อคืนเห็ดออกทางนครพนมพุ่นหน้าแก่พุ่น
ครับ อืม ครับ เฮ็ดออกเนาะ อืม
เห็ดออกค่ะ
ครับทั้งบ้านเฮาก็ออกอยู่บ่หลาย
ออกออกกับบ่หลายค่ะแต่ว่าทั้งพุ่นเพิ่นออกหลายเพิ่นว่าเอี้ยข่อยบ่มีเวลาแต่ว่าเพิ่นก็ว่าเด่นศูนย์
ครับ อืม แต่ว่าเพิ่นให้มาแม่นเนาะงวดที่แล้วเนาะ
แมนอยู่เฮา
ศูนย์ห้าหก
กันได้แต่ค่าขนม
อืมคุยกับเจลอตเตอรี่อยู่เพิ่นก็บอกให้บ่าวเฒ่าเขียนศูนย์หกไว้นำเด้อครับท่านผู้ชมครับคลิปแรกนะครับเข้าไปเบิ่งได้งวดที่แล้วที่ว่าด่วนจากนครพนมเด็ดจากนครพนมเนาะ
ค่ะ ค่ะแมนแมน
ครับ เพราะว่าเจลอตเตอรี่เพิ่นว่าทางนครพนมเพิ่นเข้าดีเด้อครับผม
ค่ะ
ครับคือว่างวดนี้ เจลอตเตอรี่พ่อเซียนทั้งใดอีกว่าครับ
อันเซียนทั้งผู้แล้วทั้งอันอุดร
เพิ่นเข้ามาสู่งวดบ่
เพิ่นเพิ่นเข่ามาสิพ่อปีแล้วบาดนี้มือนั่นเพิ่นมามามาหามาหา เพิ่นเป็นพ่อลูกน้องสาว
โอ้
ก็เลยถามว่าพ่อเฮ็ดอิหยังเลขของเพิ่นสิเป็นหวยชุดมันมีชุดน้อยชุดใหญ่
รู้จักกัน ครับเพิ่นเป็นเซียนคำนวณบ่
เพิ่นเป็นเซียนคำนวณมาแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊สิไปเอามาให้เบิ่ง
อืม อ่า
บางนึงกับเขาแต่ว่าบ่ได้เอานั่นมาเดี๋ยวสิให้บ่าวเฒ่าไปอันไปสแกนออกมาให้เบิ่งว่าอันที่เพิ่นเข่าบางนึงก็เว้ากันอยู่บ่าวเฒ่าก็เลยย่านมันบ่เข่า
ครับ อืม อืม
แต่ว่ามันเข่าเด้
อืม
ศูนย์หกตรงๆเลยค่ะ
เพิ่นเข้ามาหลายงวดเข้าสู่งวดบ่
ค่ะ ค่ะ
เอา
หมู่หมู่เป็นเป็นพ่อของหมู่เป็นเขาเป็นรุ่นน้องคือกันนี่ก็เลยแต่ว่า
ครับอืมอืม
เพิ่นสีเพิ่นส่วนมากเพิ่นสิคำนวณ
ครับ
ถือมาเป็นปีล่ะ
ถูกมาเป็นปี
หัวตาได้ยิน
อืม
แต่ก่อนก็บ่เคยถามเรื่องเลขเรื่องเบอร์ดอกก็เลยว่าเออไปเว้าสู่บ่าวเฒ่าฟังแหน่เพิ่นสนใจบ่
ครับ
มันมันมันสิมี คล้ายๆเลขล็อกแต่ว่ามันสิมีชุดน้อยชุดใหญ่
อืม อืมเพิ่นเฮ็ดเป็นชุด
ชุดน้อยนี่สิเป็นสิเป็นสี่คู่ไหมค่ะ
สี่คู่
เป็นมีสี่คู่ค่ะ
โอ้ เพิ่นเพิ่นจะ
แต่ว่าชุดใหญ่นี่ก็หลายอยู่
ครับ แต่ว่าเพิ่นจะคัดมาคือว่าเหลือเด่นๆให้แค่สี่คู่เท่านั้น
สี่คู่
โอ้เอากลับมาตามเด็ดจากนครพนมก่อนนี่ครับผม
ค่ะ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 
เนาะ เพิ่นให้มาตัวใดงวดนี้
งวดนี้เพิ่นเด่นศูนย์ห้ากับเก้า
เด่น ศูนย์ห้าเก้าสามโตว
แมนค่ะแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดแบบ
โอ้ จับใส่เอาครึ่งวันที่แล้ว
หกประตูเอาหกประตูเอางวดบางหนึ่งเจเฮ็ดใส่หกประตู
อ่า คือศูนย์ห้า
เพราะว่ามักศูนย์อยู่แล้ว
ศูนย์ห้าห้าหกศูนย์หกน้องงวดที่แล้ว
ค่ะเพราะว่าเพราะว่าเจมักศูนย์อยู่แล้ว
ครับ
ทั้งตูดรถกับเข้ากันกับของอันน้องเขา
ทะเบียนรถอ่า ครับผม นี่ครับงวดที่แล้วนี่ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ท่านไหนอาจบ่ได้เบิ่งคลิปคลิปแรกเลยนะครับผมครับที่บ่าวเถาลงครับงวดที่แล้ว
ค่ะ
ครับเจ๊ลอตเตอรี่ครับ เพิ่นเรียกแต่เช้าครับงวดที่แล้วครับเด็ดจากนครพนมเพิ่นว่า
แม่ อันนี้ถือว่าถือกันจะว่ากันเนาะบ่าวเฒ่าเนาะแม่หมูเนาะ
อืม ครับเพิ่นให้ต่องวด
เออก็เว้าสู่กันฟัง
คืองวดนี้เพิ่นให้มาคือศูนย์ห้าเก้าเด่นเพิ่นฟันเด่นตัวใด
ค่ะ เด่นศูนย์
เด่นศูนย์อีกแล้ว
ศูนย์นี่ยังย่างแต่ว่าสิอยู่หลักหน่วยหลักสิบเพิ่นบ่รู้ก็ถามเพิ่นื
ครับอ ม
เมื่อคืนก็ถามว่าอีหลาว่าซั่นศูนย์นี่เด่นแบบใด บ่มั่นใจแต่ว่าอาจจะอยู่หลักหน่วยหรือหลักสิบก็บ่รู้แต่ว่าศูนย์นี่มามาอยู่ว่าซั่นเพิ่นเว้าเนาะเพิ่นเว้าบ่แม่นนั่นเจ้เว้าได้นี่คือคือว่าเอามาแตะพุ่นก็มาเว้าสู่บ่าวเฒ่าฟัง
ครับ อืมอืม ครับ อืมอืม ครับ อู้ ครับเอิ้นไหน เอฟ ซี กินใน
ตำบักหุ่งค่ะตำ
ปลาเผาน้ำลายเจ้
เพิ่นมาแม่นี่
บักหุ่ง
ส่วนนะครับผม
แต่แซ่บแต่แซ่บค่ะคุณ
แต่แซ่บพุ่น
ครับปลาเผากับตัวใหญ่ๆท่านผู้ชม
แม่น
<laughs> มาเด้อมาเด้อครับ
มาเด้อแม่หมูกับบ่าวเฒ่า
กระตัดเอาเนาะครับ
กินหลายๆคน
กระตัดเอาตัดเอาก็จะได้ศูนย์ห้า
กินหลายๆค่ะ
ศูนย์เก้า
ค่ะ
ห้าเก้า
ค่ะ
สามคู่กลับเอาเนาะ
ค่ะกลับเอา
อ่า
เพิ่นสิเล่นในหกประตูแต่ว่าศูนย์นี่เด่น
เด่นศูนย์
เด่นศูนย์
โอ้เพิ่นฟันเลยว่าศูนย์มาอีกแน่นอนงวดนี้
มาแต่ว่าสิอยู่หลักหน่วยหลักสิบบ่รู้ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะเพิ่นว่า
ครับอืม ครับ
บ่แม่นเจ๊แตนเว้าดิหมายถึงเพิ่นว่า
<laughs> ครับ
แต่ว่าอันอันอีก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 อันนึงนี่สิติดตามมาให้บ่าวเฒ่าอยู่ดอกที่ว่าที่ว่าคล้ายๆเลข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 ชุด
อืม
ชุดล็อกมันมีล็อกหน่อยล็อกใหญ่
ไอเซียนผู้ที่เพิ่นเข้ามาตลอดปีนี่บ่
แมนเพิ่งเพิ่งเห็นเพิ่นวังหลังหวยออกเพิ่นนึงนี่ค่ะแต่ว่าเพิ่นกันก่อนหน้านั้นเพิ่นเคยส่งส่งมาให้อั่นเบิ่งอยู่แต่บ่กล้าเว้าสู่บ่าวเฒ่าฟัง
อืม สงไม่เบิ่งอยู่ แต่ว่าคันไปทายเพิ่นนี่
ว่ามันหลายโต
ไปทายเพิ่นนี่เพิ่นบ่ให้ทายแม่นบ่
บ่บ่ให้ทายเพิ่นบ่ให้ทายเพราะว่าพวกนี้เพิ่นบ่อยากยุ่งกับกล้องกับหยังแต่ว่าเพิ่นว่าให้ให้มาเว้าสู่หมู่ฟังน่ะเว้าได้
โอ้ ครับ เพิ่นบ่อยากออกครับ อ่า เอาตัวเลขเพิ่นมาเว้าได้
แมนมันสิมีชุดน้อยชุดใหญ่
อืม ครับ
ถ้าถ้าเพิ่นคัดออกมามันสิเหลือสี่สี่สี่คู่
อืม
สี่คู่แล้วก็มีชุดใหญ่อีกค่ะ
ครับ
แต่ว่าบางหนึงเข่าทั้งชุดน้อยชุดใหญ่ค่ะ
อื
ศูนย์หกน่ะ
มศูนย์หก
ค่ะ
ครับอ๋อจังไดกะเด็ดจากนครพนมคือเก่าครับ
ค่ะ
อ่าเพิ่นได้มาแล้วเนาะเพิ่นให้มาศูนย์ห้าเก้าอันนี้คือตัวเด่นเด้วยครับพี่น้องเพิ่นฟันให้เด่นศูนย์
ค่ะ ค่ะ เด่นศูนย์
คันผู้ใดมักวิ่งก็วิ่งศูนย์
แมนค่ะ
เพิ่นมาศูนย์มาอีกแล้ว
บางหนึงเพิ่นบอกถือเนาะ
สารน้อยหนึ่ง
แมน
เด่นศูนย์
กะกะเด่นให้เลยกะขีดเด่นให้ศูนย์เลยงวดที่แล้ว
เด่นศูนย์ส่วนพวกมากเลขวิ่งมันสิเข่าตัวเขาเจ้าของเขาเจ้าเนี่ยนะคะแม่หมูเฮาเฮาก็บ่รู้นะเว้าสู่กันฟังเด้อ
อืม ครับ อืมอืม อืม
แม่น
ครับ
เอฟซีก็อย่าว่าให้
ค่ะ
อืม
เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
เพราะว่าก็อยากให้เสนอให้ เพิ่นเบิ่งนะฟังแต่ว่าแต่ว่าอีกมามาอีกเจ้าหนึงนี่เดี๋ยวสิบอกบ่าวเฒ่ามื้อหลังดอกเพราะว่าถ้าเราไปรวบรวมมันตัวเลขมาให้
เพิ่นท่านได้ตัดพร้อมแมันบ่
แต่ว่างวดที่แล้วนั่นเพิ่นมีมาให้แต่ว่าสิเอาให้บ่าวเฒ่าเบิ่งอยู่ค่ะ
ครับ อืม
มันมันมันมีหลายเนาะเพราะว่าเฮานั่งเบิ่งเขาเจ้าก็ก็ซอกแซกแน่หั่นล่ะก็อยากมาเว้าให้หมู่ฟัง
อ่า อ่าเพราะว่าเจลอตเตอรี่นี่เพิ่นจะพอเซียนหลายเด้อครับเพิ่นไปเพิ่นไปตลาดอ่าเพิ่น
หม่องใดมันเข้าบ่เข้า แม่น มันรออยู่เด้ช่วงนี้รอรอ
เพิ่นเอาลอตเตอรี่ไปลงตลาดนี่เพิ่นจะพอเซียนหลาย
ค่ะ
กับเซียนก็มาอุดหนุนลอตเตอรี่น้ำเพิ่นหลาย
แต่ว่าเฮา ค่ะ
ครับเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนตัวเลขให้เนาะครับเนาะครับว่าอันนี้จากนครพนมเด้อครับผมนี่เด็ดจากนครพนมเจลอตเตอรี่เพิ่นได้มาเมื่อคืนนี่เพิ่นก็ว่าบ่าวเฒ่ามาแล้วเด้อเอาสั่นจากนครพนมครับงวดที่ผ่านมาเลขเด่นเพิ่นก็บ่พลาดครับพี่น้อง
แต่เสียแต่เสีย
ศูนย์เพิ่นให้เด่นศูนย์หาหกจับใส่กันกับเขาศูนย์หก
ค่ะ ค่ะ ค่ะเล่นหกประตูเอาเล่นหกประตูเอา
อ่าครับผม อ๋อเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนตัวเลขให้ครับท่านผู้ชม
มันไปนี่ไว้
เป็นใบ
มาครับท่านผู้ชมครับ เอฟ ซี ครับ
ค่ะตำบักฮวง
มากินน้ำกันพุทธเพิ่นครับอุ้ยสมตำบ้านเฮาปลาเผา
ขาดบ่ได้
นะครับเนาะ
ตำบักฮวง
ครับ กินไปน้ำเอาแนวทางไปน้ำ
ค่ะค่ะอีมาอีมา
งานอยู่
เพื่อจะได้โชคน้ำเจลอตเตอรี่เพิ่นครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับผมสมตำบ้านเฮากิน
กำลัง
ไปไม่สอด
ตอนเที่ยงๆครับพี่น้องนี่ครับเอา
กินยำเที่ยง
ครับนี่แนวทางเจลอตเตอรี่เพิ่นเด้อครับจากเด็ดจากนครพนมนี่ครับชุดเก่าเบิ่งไปน้ำกันครับพี่น้องเทียบกันบ่าวเฒ่าลงคลิปให้ตั้งแต่แรกๆเด้อครับเจลอตเตอรี่เพิ่นก็ว่าให้จับใส่กันเอาบ่าวเฒ่าบ่ได้เขียนศูนย์หกให้ครับเพิ่นให้เด่นหกเอ่อเด่นศูนย์ครับงวดที่แล้วงวดนี้ก็ตามนี่ครับพี่น้องบ่พลาดบ่าวเฒ่าจับให้สู้คู่ครับผมนี่ครับ
หมดก่อนบ่ได้จับ
จากนครพนมเด่นศูนย์หาเก้าเพิ่นฟันที่ศูนย์นะครับวิ่งวิ่งศูนย์ครับศูนย์หาศูนย์เก้าหาเก้ากลับไปน้ำเด้อครับพี่น้องเอาฝากไว้สำหรับกับบรรยากาศสมตำแซ่บๆนัวๆนะครับเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับขอบคุณเจลอตเตอรี่ด้วยครับผม
เอากิน
จ้าสวัสดีค่ะ
เฮงๆรวยๆน้ำกันครับสุขภาพแข็งแรงครับอ่าอย่าเจ็บอย่าจนครับพี่น้องสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ